เย่เย่
เฮ้ยเฮ้ย เชี่ยซอมบี้แม่ง ไหลลงมาจาก what the fuck อะไรวะเนี่ย
อืมนั่นเครื่องบินมันไม่เกิดใหม่เหรอ
เศร้าอะ
ที่จริงมันต้องเกิดนะมันมี respawn time อยู่
เออมันมันมีนะก็เลยว่าทำไมมันบอกไม่เกิดแต่มันน้อยมั้ง มันบอกว่าจะเริ่มนับนะถ้าที่ไปอ่านในวิกิมันไหนนะที่มันโดนทำลายไปแล้ว
ก็น่าจะต้องไปลองดูที่อะไรวะโรงพยาบาล
จุดเกิดเหตุ
จุดเกิด
แต่มันก็ต้องทำให้ map มันไม่โหลดปะหมายถึงแบบให้มัน spawn ใหม่แต่ถ้ามีมัน spawn อ่านหน้ายังได้เลยเกมเนี้ยมันไม่ได้สนเลยหรอก
อืม
แต่ถ้ามูลไม่ได้จริงก็คงต้องเสกเอาเพราะว่าในความเป็นจริงคือมันต้องเกิดนะ
แต่คงเกิดปะ
เดี๋ยวรอดูก่อน หรือถ้าไม่นี่ก็ไปฐานทัพเอ่ออะไรอ่ะฐานทัพอากาศเอ้ยไม่ใช่ฐานทัพอากาศฐานทัพเรือ ก็ได้
ไปไงอ่ะมีเรือไหมอ่ะ
ไม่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  ก็อยู่นี่นี่แหละโอชิต
โอชิต not good
โอเค
จี พี เอส อีกแล้ว
อุ้ย วิตามินโอ้ยเฮียแม่ตกใจ
เอ้นี่ มันมี Saber Tooth เหรอ
เปเปอร์ตูดใช่มีมี
หน้ากากนี่มันหน้าตาเป็นไงวะ
หน้ากาก
หน้ากากหน้าตาเป็นหน้ากาก
อืมหน้าตาก็หน้ากากกันแก๊สที่เหมือนในอ่าสโมกอะในเรนโบว์อะ
หมอในโรงพยาบาลนี่เขาใช้เม็ดสีทองรักษาคนไข้เหรอวะ
ไม่สิ
เออจังวะ
<laughs> เฮ้ย สัวอ๋อ
ตาย
ยังเฮ้ยเดี๋ยว Biohazard hood
มาจะใส่ฮูดเหรอ
ไม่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  Biohazard hood ไอ้ก็ไอเนี่ยที่ไอซอมบี้อ่าไอเนี่ยเขาใส่กันอะ เฮ้ยก็ใช้ได้นะออมใช้ได้นะเนี่ยมันมีขึ้นอยู่อะเปอร์เซ็นต์ออมมาทางนี้เนี่ยมันก็ใช้ได้อยู่นะเนี่ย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 อันเนี้ย
มันก็ลองวิ่งเข้า dead zone safe เอ้ย dead zone ดูดิจะได้รู้ใช้ได้ใช้ไม่ได้
โอเค อ่ะกูใส่ก่อนแล้วกัน
กูยืนยันได้ว่าใช้ได้ก็คือเมื่อมึงวิ่งเข้าไปใน dead zone แล้วไม่มีใครตาย ไอ้แล้วมึงไม่ตาย
อืมฮึ ใช่ ไปเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวถ้ากูเจอเดี๋ยวกูเอาไปให้
ตายไหมตายนะ
ยังยังยังไม่ลงเขามาเลยฮะ
<laughs> เขาก็ตกใจไว้ก่อนไง
เอ้ยมันมี dead zone ด้วยวะเนาะ
มีอ่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ไงใกล้ๆบ้านเราเลยแต่ว่าไป dead zone อ่ะน่าจะเขาเรียกว่าน่าจะ stealth ไม่ได้เพราะว่าไอ้ซอมบี้มันระเบิดน้ำเขียวไงเท่าที่จำได้
ตรงป้ายนะจอดตรงป้ายนะ
ออมหยุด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  อืมจอดตรงป้าย ไปถึงเวลา
ฟิลเตอร์นี่มันหายไหนได้มั้งวะ
อ่าในโรง
หน้าข้างบนเขาเจออยู่
เออโรงพยาบาลก็มีแป๊บนึงขอกินข้าวก่อน
ไปแล้ว กินทำไมถ้าตายแล้วเดี๋ยวมันเดี๋ยวก็ไปกินข้าวกับพระเจ้าอีก
อืมจริง
เฮ้ย earpiece
สาม หนึ่ง
ยัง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 มาสากูเข้าแล้วนะสามสองอ่ะยังอีกเหรอ
ศูนย์ ทำไมตายว่ะเศร้าเลยนั้น
ยัง เฮ้ยเข้าได้
น่าสงสาร
เข้าได้เข้าได้
จริงนะ
จริง
เขาเอามาเข้าดิเราตามมันมาไป
ไม่นะเขาตาย
ยัง
ไม่ไม่เข้าได้ตรงไหนวะ
<laughs>
ยัง
เออนะมันใช้ได้ว่ะของจริงทำไมกวางมันไม่ตายวะ
อุ้ยอุ้ยไอหมาไอหมาตายห่าตายตาย
โอ้โหแต่เดี๋ยวโอ้โหแถวเนี้ย เดี๋ยวกูขอลองไปอุ้ยเฮียตกใจออมใจะเย็น
ไม่ก็กระตุ้นกระตุ้นไง โอเค ก็ใช้ได้นะก็คือมันคือหน้ากากไบโอฮาซาร์ดนะ
โอ้
อืม
ใช่
ตอนนี้เราอยู่มันมีสองที่ที่เป็น dead zone เนาะคือเกาะด้านขวาบนกับคูวาซาชิทาวเวอร์
Tactical Light โอ้ย
คูวาชู
ว้าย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 
คูวาชู คาวาชู
ถือว่าไอ ซอมบี้น้ำมันเหนือกเนี่ยไอ้นี่ได้นะฆ่าแบบมีดได้แต่ว่ามันจะเจ็บตัวหน่อยนึง
ไปไม้ไปเดี๋ยวค่อยมาสำรวจ
ได้ได้ได้
หรือจะสำรวจเลย
ครูขอเดินแถวๆไม่ได้ไม่ได้เข้าไปข้างในขอเดินรอบๆนี้ก่อนขอดูรอบๆเนี้ยเพราะว่ารอบๆเนี้ยน่าจะมีนี่อยู่ก็น่าจะมีของดีๆอยู่มั้งเมื่อกี้นี้กูไปเจอ Tactical Light มา มีน้ำมันตรงนี้ Fuel Reserve อ๋อนึกว่าให้ขับรถไฟได้ปะโถเอ้ย
จู่ๆมันก็ป้ายสีใส่รถเขาอะ
ว้า นั่นแหละ เจ็บเหมือนกัน
ดูดิไม้
ทำไมมีทำไมในมอไซค์มีจี
มีสีด้วย
พี เอสหกอันอ่ะอ่า
ฮะ
ไม้ดูดิข้างๆมีสีด้วยอะ
อุ้ยสีเขียวน้ำเขียว
<laughs>
จี พี เอส นี่มันยังเก็บไว้เต็มตู้ไปหมดเลย
ใช่ใช่เก็บไว้เต็มตู้เอ้ยไฮ military
เอาดิ
อะไรของดีเว้ย
เดี๋ยวเก็บก่อน เขาจะไป
เอ้ยนี่ไงเจอหน้ากากกันแก๊สอีกอันหนึ่งละ
ตกรถ
อ่าดีเลย
ไม้
รู้รู้รู้เห็นแล้ว เก็บ Night Raider เอามาก่อนละกันปืน เจอปืนอะไรอ่ะหรือว่า
ดราก้อนไฟ
เอา แอล เอ็ม จี เนี่ยเราสำรวจแค่เฉพาะตรงแถวๆลงรถตรงนี้ดีกว่าออม
ก็ต้องแถวนี้แหละไม้เขาไม่ได้ฟิลเตอร์มาเดี๋ยวจะหมดแล้วนะเดี๋ยวห้าสิบแล้ว
โอเคงั้นออมห้าถ้าเหลือห้าสิบออมไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวกูอยู่ได้อีกหน่อย
อะไรก็สำรวจแค่ตรงนี้ไง
ก็ใช่ไงอืม
รถพร้อมหนีอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
โอเคปะน่าจะหมดละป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 ะกลับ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 แค่นี้แค่นี้หอมปากหอมคอ
เราไปโรงพยาบาลไหมไม้
โรงพยาบาลได้ นะแต่ขอไปเก็บของก่อนเพราะว่าของกระสุนกูเต็ม กูว่ากูต้องใช้อ่ากูต้องใช้ปืน
เอาไปทำอะไรอ่ะ
military แล้วว่ะเพราะว่า
เฮ้ยไม่ใช้ก็ได้นะให้เขาใช้ได้นะ
เออ
อืมจริง
เพราะว่าตอนนี้ military กูอ่ามีกระสุน military แล้วไงกูก็แบบ
ก็ก็เอามาให้เขาดิถ้าไม่ใช้อ่ะเขาต้องการอยู่พอดีเลย
ไอไอปืนที่กูใช้อยู่นะปัจจุบันนี้นะ
อ๋อเหรอไม่รู้อ่ะ สามสี่
อ๋อใช้ military ได้นี่หว่าใช่ปะ อ่า
ไม่ใช่แล้วแล้วขับมอเตอร์ไซค์กลับ
เออได้และใช้กระสุน
เฮ้ย
military เออได้ โอเค กระสุน military ไม่มีไม่มีเลยเหรอนี่ โอ้เชี่ย
ไม่มาไม่ได้
สะดุ้งไอ้เหี้ย หยุดไอ้เหี้ย
<laughs> อ้าว
ไอ้เหี้ยเสียงดังสะดุ้ง โอ้
อ้าว ก็ต้องบันเทิงกันหน่อย อยู่ในโลกแบบนี้
เหี้ยเสียง <laughs>
เปลี่ยนเพลงไหม?
แล้วมันลด มันลดเสียงไอ้นี่ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยว
ข้างบนไง
อ๋อวอลลุ่มในเนี่ยนะ โอเค
นี่ขนาดศูนย์นะเนี่ย
เดือนศูนย์ทำไมมัน โอ้
ศูนย์มันมีเสียงไงวะ
โห นั่นสิ เดี๋ยวเดี๋ยวประเด็นคือลิขสิทธิ์ไปเนี่ย
อยู่ในเกมไม่น่ามีหรอกมั้ง
อืม
ถ้ามีก็เรื่องของไม้
อ้าวเชี่ย ถ้างั้นเดี๋ยวกูเอา gas mask ใส่ใน
ไอ้ไม้นี่กูเสียหมอบดูหมอบไปเลยเลย
นะแป๊บนึงนะ
กู หมอบ
ไหนเสือ ปั๊บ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 ขอเก็บของกัน
หมอบอืม
ไอ้เชี่ยเสือหมอบ what the fuck
แวนแวน
เสือหมอบ
เดี๋ยวไปตีบอส เราไปตีบอสกันไหม
ได้เลย
เอาเลยเหรอ
ก็ได้ได้แต่กูอ่ะอาจจะไม่ค่อยประสิทธิผลเท่าไหร่นะ
บอสที่ไหนอะ
บอสซามูไรใช่ไหม
อ๋อไอ้สัส
เฮ้ยอ้าวแล้วเขา ลืมไปว่าเขาย่อยไฟฉายทิ้งไปเหยียบไฟฉายมาย่อยใหม่ตะกี้เฮาแซดเลยตอนตอนแรกมีติดตัวอยู่อันหนึ่งตอนนี้ไม่มีเลย
ประเด็นคือบอสมัน despawn หรือยังหวะน่าจะไม่ดีเนาะ
ก็เดี๋ยวนั่งรถไปด้วยกันเลย
อืม
ก็เดี๋ยวไปด้วยกันไงนั่งเฮลิคอปเตอร์ไป
ฮะ
โอเค
นั่งรถดีกว่าไหมเพราะว่าพอเราไม่มีนี่
ถ้าจะให้มีมันก็มีได้
เฮ้ยอย่าดี
อุ้ยซอมบี้ตก
อย่าเพิ่งนี้ส
<laughs> ใช่ไหมนะ
ิ
หาเรื่องใช้อยู่
แสดงว่าบอสถ้าว่าบอสนี่เราตบไปเลยป่ะนะ
มีคนแทงแล้วคนแล้วที่เหลือก็สอยเลย
เออเรามียาเยอะนี่นะ <laughs> แทงนั่นกลัวอย่างเดียวตบทีเดียวไปนอนเลยดิ
อืมใช่กูตบเฮียไปนอนมานั่งรถไปด้วยกันไหม
ได้แต่ว่าเดี๋ยว
ไปไป
เอาค่ะ
ฟูมูลกับตีบอสเลยเนี่ยนะมันไม่คิดว่ามันถึกกว่าขึ้นกว่าเหรอ
ไม่ก็ก่อนจะไปถึงก็คงเช้าพอดีมั้ง
อืมโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวตามไปขอฟาร์มแป๊บนึง
A few moments later.
ไปรถกินสกรีนนะทุกคน
ขึ้นรถ green screen เหรอ
ไปแล้วกินสกีนะ
green screen มีอ๋อ เตรียมปืนเรียบร้อย
โอเคไม้ขับเลย
กูเหรอ
สั่ง
อ๋อเพราะกูรู้ทางดิ
ไป
เออกูยังไม่รู้เลยแม่
ใช่แล้ว
ขับ
งอยู่ตรงไหน
อ๋อนั่งไง
ไปไปไป
ไปไป
จะนั่งไปไหนกันไอ้วัดเหรอ
ตีบอล
ไอ้บอสซามูไรอ่ะที่เราตอนที่ตอนนั้นอ่ะมิกที่เราโดนหมากัดตอนนั้นอ่ะ
เออจำได้
<laughs>
ไม้ทำอะไรไม่รู้ความสูงของตัวเองเหรอ
อ้าวไปได้ไหมเนี่ย
เอ้า
อ้าวเกิดอะไรขึ้น
ไม้มันไม่รู้ความสูงของตัวเองเอาขาแจ็คมางัดกับแม่งอีก
เมื่อกี้มีคาแจ็คอยู่ ตรงไหม
มันถอยหลังไม่ได้เหรอ
ได้เนาะ
เดี๋ยวว่าต้อง
มันติดหนึบเลยอะมึงขับยังไงของมึงเนี่ยมึงไม่รู้ความสูงรถมึงไม่ผ่านนะ
<laughs> กูไม่รู้
ลงมาหน่อยลงมาหน่อยมันคาแจ็คไม่ได้ถ้ามีคนอยู่ ช่วยกันดันไว้ช่วยกันดันไว้
ไปแล้ว
อ่าต่อ
ติดหนึบเลยอะไปไม่ได้เลย
อ่ะ เปลี่ยนคันนะ
ต้องดัน
ถ้าเจาะยางคันข้างหน้ามันจะได้ปะ
ได้ได้ได้แต่ต้อง ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาที่เจาะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
มันจะเจาะทำไมวะ เอาที่งัดมาดิ
ที่งัดล้อมาดิออม
ฮะ โอ้ติดเฉยเลย
แม่งบ้าเลยมาแม่งขับรถภาษาเฮียอะไรวะ
<laughs> กูไม่รู้
แม่งไม่มีทางอื่นต้องเยอะแยะแม่งมามุดทางที่มันไปไม่ได้เฉยเลย
ติดจริงว่ะ
มึงยังมุดมุดมุดได้แต่ทางถนนนู่นแล้วมึงยังมามุดทางนี้ทำไมวะผิดหวังวะ
เอา
ฮะอะไร
เปล่าหิวน้ำไม่เฉย
เอ๊ะ ลืมถามเลยว่ามีใครเอาอาหารมาปะวะแต่เพิ่งเห็นว่าอาหารมันโคตรน้อยเลย
โอ้ขนมปังเพียบเลย
โอเคดีมาก
มีครับ
มีขนมปัง
ม
อันนี้
เยอะมากเลีย
มะเขือเทศ
น้ำก่อน
อาหารเขาพร้อมมากนะ
แล้วเอามาแต่ปืนเนี่ยเอ้ยเอามาแต่ยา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 ลืม
เอ้ยเชี่ยเอ้ย ไอ้ขั้นบันไดนั้นก็ถือว่าเป็นไอ้
มามาไปละ
อะไรวะ
นี่เหรอ
อะไรอ่ะ รถจะพังแล้ว
ใช่ใช่ใช่ไอ้ทางเดินขึ้นมันไอ้นี่ไง
อ่ะนัดเลย
มาละไม่ขอขนมปังนะ
อืม
โอ้เยอะเลย
เอ้ยบอสไม่เกิดว่ะ
เฮ้ย
จบแล้วจ้ะ
ปา
เอ้
เปลี่ยนยาง
มา
ยมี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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มีอยู่ข้างในใครไม่เกิดนะตัวเบอเริ่มเลยนะดูดิ
ไปเรากางกระสุนให้หมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอเก็บ
พร้อมยังทุกคน
ขอเก็บตัวมันมันน้องๆตรงนี้ก่อน
ปิดเพลงก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยไม้เป็นล่อตัวใหญ่มา
เชี่ย
มาละ
แล้ว ยิงเลย
มึงนี่ก่อนเดี๋ยวขอขอจัดการกับ
อุ้ย
เชี่ยนี่ก่อน เดี๋ยวกด
ไอ้แมทนี่เป็นที่อะไรกับแมทวะ กูถือคาตานะแทงแม่งเลยนี่
แล้วเขาพร้อมแล้ว
ไอ้คาตานะยังอืม
เอ้ยได้แล้วตาย
อ้าวตายละได้อะไรบ้าง
ใครไม่เก็บโคตรไปแล้วไอ้ไ
<laughs> เขา
ไม่ใช่กู
อ้เสื้อ
เลยนะ
ไม่ใช่กู
เขาได้แหละนะเขาได้แหละเก็บ
ได้ Ranger
หกคูณสองเหรออ่านั้นอ่ะ
ได้ Ranger Muscle มาเอ้ย
ให้ดู ให้ดู
Special Op เหรอเท่าไหร่อ่ะ
อืมเจอไปที่ออฟ
หกคูณสองโอ้ยไม่เอา
กระตุกสองอัน
มันน้อยยังวะ
อืมจริง เท่อย่างเดียวนะ
อ๋อมันเป็น Armor สิบมัน Armor บวกสิบห้าแล้วก็ Explode มันกันในนี่ด้วยกันระเบิดสิบห้า
เราจะไปโดนระเบิดยังไงอ่ะ
การระเบิดอะแล้วมันการระเบิดตอนตอนฮอตกแล้วปะวะ
<laughs> ไม่น่าได้
โอ้จบแล้วเหรอมีบอสที่อื่นไหมเขาใช้ไป
กระสุนใช้ไปเท่าไหร่อะ แต่มีว่าที่
ก็
สามสิบสี่สิบนาที
ค่ายทหารค่ายทหารไหม
ค่ายบอสค่ายทหารนี่บอสค่ายทหาร
ไปไหมไปไหม
ตรงไหนวะ ไปดิไป
ไป โอเคถูกต้อง
กูจริงเหรอ
ใช่ใช่ถูกต้องแต่ไกลอยู่พอสมควร
มันคืออะไรฮูโอกะเหรอหรือไม่ใช่
ต้องเลยฟูคูไปอ่ะเลยฟูคูไปนิดหน่อย
ซาซิโบะนาเวลเบดเหรอ
ถูกต้อง
ที่เราเคยไปว่านาวาเบดเหรอ
ฮะ
เรายังไม่เคยไปนี่
ยังไม่เคยไปแต่กูเคยแล้วไงกูเคยแต่พวกมึงยังไม่เคยเดี๋ยวกันเนี่ยเดี๋ยวกูก็พาไปเนี่ย
ไม่เคย
วาย
ใกล้ถึงยังฮะ
วาย ยังครับอีกไกลอยู่ครับไกล
อืม เอาแค่ถึงก็พอไม่ต้องเอาระเบิดแค่นั้นก็พอ
<laughs> เชี่ยรถ
ซื้อซื้อซื้อ
รถได้อยู่แต่ฮอน่ะไอ้เหี้ยกูต้องเม้มปากนิดนึง
เดี๋ยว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 เฮ้ยแต่เดี๋ยวตอนนี้กูอยู่ในรถป่ะ
ไม่ได้อยู่
ไอ้มิกตกรถไอ้มิกตกรถ
เดี๋ยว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 
พี่โตรถไปไหนอะ
เกมเกมกระตุกมากเลยเนี่ย เดี๋ยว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 ตอนนี้อยู่ไหนกันเนี่ยตอนนี้เห็นรถค้างอยู่ดิไม่ใช่อะไร
ประเด็นคือ
แน่หลุดมั้งมิกแน่หลุดมั้ง
<laughs>
ประเด็นก็คือมิกหลุดตรงไหนหลุดตรงเมืองนู้นหรือเปล่าถ้าหลุดตรงเมืองนู้นซวยซอมบี้แม่งเยอะ
ไม่ไม่ตอนนี้กระเด้งออกมาแล้ว
ล่าสุดมิกเห็นภาพอยู่ในรถที่ไหนอ่ะออกมาจากเมืองหรือยัง
อยู่ตรงปั๊มน้ำมันอ่ะ
โอ้โหโอเคต้องไปช่วยละ
ไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยวเดี๋ยวพักแล้วเดี๋ยวกลับมาทำงานต่ออีกเล่นเลย
อ๋อเหรอ
ไฟฟ้า
ขวา นั่นไงเจอละ นั่นแหละ
เนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
บุกทะลวงมัน
อุ้ย ต้องสามรอบเหรอ
ใช่เพราะว่ามันเกาะหนักไง
เนี่ยจะให้ให้คะแนนสองเลย เอาไม่ให้ผู้เล่นผู้เล่น
เพราะสองรอบเหมือนกัน
เฮ้ยโอ้โหอุ้ยเชี่ยขอกระสุนกระสุนกระสุน
หยิบไปดิ พอแปดนัด มันน้อยวะ
บอส despawn เหรอ โอ้ my gosh
รีปอนเหรอ
อืม despawn ไม่เจอ
เสื้อทหารนี่ดีกว่าปะ
เฮ้ยมันได้เจ็ดเวลเลยเหรอ
เจ็ดเวลเจ็ดเวล
วีพี
ว้ายหลัง
โอ้
เนาะทำไมเสื้อทหารกูใส่แล้วหายไปเลยวะ
นั่นหลัง
เดี๋ยวเอา
กูใส่เสื้ออยู่ปะวะเนี่ย
โอเค
เอ้าทำไมเสื้อทหารนะ
ฮะ
มันบั๊กเหรอวะทำไมกูใส่เสื้อทหารนะมันบั๊กอะเนี่ยดูดิกูแก้ผ้า
ฮะ
เจ้าทหารมันบักนะมันใส่แล้วมันใจนี่
แล้วของข้างในไม่หายหมดเอ้ยของข้างในมันก็เอ้ยแต่มันเพิ่มช่องอะ
ไม่หายไม่หายนะของของมันเพิ่มแต่ว่าแต่ว่ามันแค่แก้ผ้าเฉย
มันกลายเป็นแก้ผ้า
อย่าลืมตัดออกแล้วนะ
เฮ้ยเหี้ยแม่ตกใจ
อะไร ข้างบนมีเกาะทหารอะ
เฮ้ย
ผมไม่เคยหยิบไปแล้วเลย
เจอแล้วเจอแล้ว เก็บเก็บแล้วเก็บแล้ว
โคตรไวมันใช้จังหวะชุลมุนในการหยิบนี่หว่าไอ้ตัวนี้
ก็พอๆกันกับไอ้นี่เลยนี่หว่าปะโถเอ้ย
พอๆกันอันไหนมากกว่ามันต้องมีมากกว่า
ไม่
นี่กางเกงทหารปะ
เกาะทหารน่ะเกาะทหารมาพอกับอ่า police waste เลยเนี่ย เออ
ฮะ
เฮ้ย โอเค
เออหนูจะไม่ช่วยตีซะละ
ตีไม่โดนเมื่อกี้นี้ Saber
มันไม่ได้ใช้ไม้มึงใช้ปืนอะไรอยู่วะตอนเนี้ย
ตอนนี้เหรอ Night Rider แต่เป็นกระสุนกระสุน
เอ้า
military
เปลี่ยนแม็กเอาเหรอ
เปลี่ยนแม็กแล้วเปลี่ยนแม็ก
อยากได้กระเป๋าไหนวะกระเป๋า ได้เกาะทหาร
ก็ ติดติดติดอะไรวะ
วายตาย
ไม่ไม่เขามองเอียงก็ไม่รู้ดูเลย
มองเอียงแสดงว่ามึงไอ้นี่เหรอ
โลกมันเอียงหมดเลย
มันจะ เงี้ย เดี๋ยวก่อนดิเอ้าเสื้อกูไม่นะ
เฮ้ยอเวนเจอร์
Avenger
กลางโลกได้
เอ้ยมีมีมีเกาะตรงนี้แหละ
นั่น Aventurine หรือเปล่า
อุโมงค์ข้างหน้ามีอะไรปะ
อุโมงค์ข้างหน้ามันก็เป็นไอเนี่ยถล่มขับรถเข้าไปได้เหมือนกันแต่กูกลัวแบบไอเนี่ยหรือไม่ก็มึง
ไปกลับละ
เมื่อขับมา
ขับเข้ามาเดี๋ยวกูกับนัดเคลียร์ให้อ่ะ
กลับมานะเจอกัน
โอเคโอเคโอเค
อ้าว
<laughs> เร็วนั้นเร็ว เร็วกว่านี้
ไปไปไป
ไอ้เหี้ย
มันจะมีบอสตรงไหนอีกไหมอ่ะที่ตรงก็มีเยอะมากเลยนะมีเป็นร้อยอะ
กู กูนึกออกได้แค่เนี้ย
งั้นก็ไป dead zone แล้วมั้ง
อืมแต่ตอนเนี้ย
ต้องต้องหาฟิลเตอร์ก่อนดิ
ใช่ฟิลเตอร์เรามีแค่สามอันเองนะ
ต้องหาฟิลเตอร์ แต่พรุ่งนี้ค่อยมาอีกรอบนึงก็ได้
วันหนึ่งนะเดี๋ยวเขา search ให้เราเล่นอะไรนะ map อะไรนะ
Kyushu แต่ Kyushu มันเป็น map Workshop อ่ะเขาจะมีข้อมูลให้เหรอ
อาจจะ
แต่มันก็เอาเอา map เนี้ย map official มาแปลงนะเออมาไหนก็เอามาดูที่ fire station ดิไอ้แล้วไปดูตรงไอ้สุสานรถอะมีพวกแบบฟิลเตอร์ให้
แต่ฟิลเตอร์ที่เราไปเจอส่วนใหญ่อ่ะหนึ่งคือทหารสองคือโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องกับการกักกันโรคอ่ะ
แล้วถ้าไปแล้วมันเคยไปดูสุสานรถเนี่ย
สุสานรถเคยไปดูแล้วไม่เจอนะ
เออโอกาสเจอมันอาจจะมีก็ได้นะ
อืม หรือจะให้กูเข้าไปดูคนเดียวก่อนมะ
แล้วแต่
แล้วแต่อย่าทำอะไรก็ทำ
อ้าว
นะ
ถ้างั้นกูเอารถไอ้นี่ไปแล้วกัน
อืม
อ่ะโอเคกว่าจะกดได้ชิบหาย
ฟิลเตอร์น่าอยู่ข้างบนนะ ตรงนี้เราฟาร์มหากระสุน
ฟิลเตอร์ลองดูแถวเอ่อค่ายแล้วก็ไอเนี่ยอะไรวะหอดูดาวอ่ะ
ไปดักรอข้างล่างแล้วพวกซอมบี้พวกนี้ใส่ไม่ดีเลย
เจอก่อนอาหารเนี้ยเก็บไว้ให้มิกได้ปะ
ได้ได้ได้
ได้นะ
มีใครมีที่ปะ ไม่ใช่แหละ
ตอนนี้เขา อี พี เยอะมากเลยนะเขาอัพเต็มหมดแล้ว
โอ้โห มึงเพิ่ง drop ไอ้นี่มาให้กู อยากได้ low civilian เว้ยเอ้ยไม่ใช่ low civilian อยากได้ อ่า
เฮ้ยไม่มีปืนสู้ไอ้ไอ้ระเบิดไม่ได้นะ
เฮ้ย
เอ๊ะกูเจอ
โอ้โหโคตร
low military ว่ะแต่กูเก็บไม่ได้ไม่มีที่
สวยแล้วกู <laughs> ไม่นะทำไมต้องโดน
ได้นะเดี๋ยวกูเก็บเอง
military บอลนั้นด้วยวะ
โอ้มาตาย
ปืน Grizzly Magazine เฮ้ย
อะไรนะเก็บไว้ตรงนี้
Grizzly Magazine เป็นปืนไอ้นี่นี่หว่าสไนเอามา ความสบายใจในชีวิตและทรัพย์สินไปค่ะ
ตรงไหนที่คาดว่าฟิลเตอร์จะ drop
อ่าไอเนี่ย
เขาบอกมันเป็นพวก police station fire station อ่ะ
Fire station เหรอ
อ่า
Fire station ตรงนี้ไม่มีนี่
โอ้โอสวย
อืมไม่อะไรจะขับไปทางนี้
ไปแค่ไหนถึงมันจะเลิกตามวะโอเค
<laughs>
ประมาณนี้เลิกตาม
บ้านยังไม่เสร็จสักทีไม่ทำต่อด้วย
<laughs> ตามแนวค้างอย่างงี้จนจบจนเลิกเล่นแล้ว
เปลี่ยนฟิลเตอร์
อืม แคมไฟเหรอ
อ้าว เอ้า ไม่โดนด้วยแฮะสวย
เออเดี๋ยวเขาฝาก เวลไว้นะเพื่อนน่าจะจะมาเอา
เฮโร่ไซ
โอเคได้เลยงั้นเอาเลย
ช่วย โอ้ยสวยเอ้ย
เสีย
โอ้
ตามหมดตัวเลย ไหนมีล้อนะเอาล้อไปใส่ไหม
<laughs> ไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวให้ไว้รอบหน้าอะไรมั้ง
โอเค
ต้องเก็บพวกน้ำพวกอาหาร
มา
เมื่อไหร่เราจะได้ canteen นะลืมถามเลย
แค่ที่ไปทำอะไรนะ
ทำไมเติมน้ำอ่ะแต่นะฝนแม่งไม่ตกในเกมเฮียนี่
เออฝนไม่ตกเลยนะเขาเลยสงสัย
โอ้ไม่มีกระสุนมันสู้ไอ้พวกนี้ไม่ได้
เฮ้ย military dump อื้อหือ
ดำอ่ะ
ใช่ดำโกดำวาดาดำดำดำ
คืนนี้บลัดมูนนะฮะ
ไม่มีบัตรมูลไปแล้ว
อย่าให้มีก็ทำได้
มันบัตรมูล
ไม่เอาอย่าเพิ่ง
เทเรีย
อ้วเจ็บ
อ่าออสเตรเลียบัตรมูนบัตรมูน
เนี่ยแบ็คกลมหกนัดตรงนี้
อันนี้อะไรอ่ะ sticky grenade คืออะไรอ่ะ
มีไหม
ทักซิโด
โอ้โหวันนี้
พรุ่งนี้สรุปเราเจอกันหกเก้าโมงครึ่งใช่ไหม
ได้ประมาณนั้นแหละ
แม็กกลมแม็กกลมตรงนี้แม็กกลมเต็มแล้ว
อืมเรื่องนี้มันใส่ใส่
ไปไป
อะไร โอเคเรียบร้อย
พรุ่งนี้เอามาแต่งไปประมาณไหนอ่ะจะได้แต่งถูก
แต่งเลยเหรอก็ใส่
เชโต
ชุดปกตินะ
แต่เป็นคาตานะมันน่าจะดีกับเวลาเราเจอผู้เล่นมั้ง
หรอไม่รู้อ่ะ
damage มันเยอะกว่ามีดนะ
พี่ผ่าน
อ๋อเฉพาะผู้เล่นเหรอดิ
กลับละ
player ก็เข้าห้าห้าแต่ถ้าเป็นมีดรู้สึกจะเข้าสี่สิบ
ห้าห้านะ
ห้าห้า
เฮ้ยเดี๋ยว
มีดอาหารเท่ากันเนาะ
มันพังแล้วเหรอวะ
ใช่
เดี๋ยวยังไม่พังยังไม่พัง
แปลว่าคาตานะไม่มีประโยชน์เลยไร้สาระที่หมายเกะกะด้วยไม่ใช่แหละ
เหตุผลที่เขาใช้มีดอะนะเพราะมันเท่ากัน เห็น ดีปะ
พี ดับเบิลยู ดี เหรอ
ตรงไหนอ่ะอยากให้ลองลองตรงไหน
ตรงนั้นก็ได้นะ นี่ข้างในนะตรงนี้
มันมีมันมีพวกแบบฐานลับด้วยอันจำไม่ได้ตอนที่เราเคยเล่นกันมันมีฐานลับอะไรพวกนั้น
Tactical Headshot สี่สี่ อันนี้ร้อยแปดห้าเก้ายี่สิบเก้ายี่สิบเก้า
อะไรคือแปดทับสิบ
อินเตอร์อ๋อ
สี่ทับสิบเอพิเลียนเหรอ
เออคืออะไรวะ
ชิบหาย
เดี๋ยวเราไปฆ่ามอนดิ
แม่ง สวยของแท้ละไอ้เหี้ยเอ้ย
ระวัง
เหลือนัดเดียว
อุ้ยตีเลือดไหล
เอาละ
ไอ้หานี่ ต้องกดสตาร์ก่อนป่ะครับสตาร์
เอ้า ว่า
ไอ้พวกฐานลับที่เราต้องเอาแบตพวกนี้ไปเปิดประตูนะ
อ๋อเปิดประตูลับบอสไอเนี่ยแต่แบบนี้มีปะล่ะ
น่าจะมีเหมือนกัน
น่าจะมีแหละมั้ง
ไม่รู้ มันน่าจะมีมั้ง
มันควรจะทำไว้อะ
อืม
ใช่ไหม
ไปไหนครับ
อุ้ยแต่วิธีปั๊มน้ำ
ไปแล้วอีเหี้ยวู้ ไปแล้วไปแล้ว
วิธีปั๊มน้ำง่าย
ร้อยเลยด้วยนะไม่ใช่
อืม
วิ่งเร็ววิ่งเร็วไปเร็วกูไปเร็วอย่ามา
ชีวิตกูจะร้อยแล้วไม่มีอะไรนัดแล้ว
วู้ไปเร็วโอ้โหเชื่อเฮ้ยจะเปลี่ยนปืนแต่เสือกทำปืนไม่ใช่เสือกทำปืนลั่นซอมบี้ spawn อัดหน้ากูไอ้เหี้ยเปลี่ยนปืนไม่ทันโอ้โห อืมให้เดานะ อ่า no need อ่าอะไรวะ suppressor yeah
ทำหอดเบคอนแล้วตีกันแม่ไม้
ฮอนหอดเบคอนเหรอ
แต่กระสุนไม่พอเลยนะตอนเนี้ย
ตีมือนะ
ก็ก็ได้นะแต่ว่าเวลตอนนี้ใครยังขาดอะไรเหลือหรือเปล่าล่ะ
ไม่รู้อ่ะ เขาไม่ขาด
กูก็ไม่ขาดเกินด้วยซ้ำตอนเนี้ย
มันแต่มันมีของดรอปไหม
แต่ว่าถ้า drop อ่ะมันจะ drop ของทั่วทั่วไปหรือเปล่า
อ่าที่ดูจากนี้มาดรอปดากอนแฟงบ็อกดีเซิร์ตฟอลคอนแมกกาซีนมิลิทารีดรัม
อ๋อโอเคถ้างั้น
นิโครีบ็อกนิโครีเรนเจอร์ดัมไฮคาลิเบอร์เรนเจอร์แอมูนิชันบ็อก เฟอร์เมนเทชันเกรเนตเดวิลเบนแมกกาซีน
งั้นก็น่าจะคมแล้วแหละ
อยากลองปะล่ะอยากลองเฉยๆไม่ใช่หรอ
ก็ได้นะลองลองได้ลองได้
ดีโทเนเตอร์มีไหม
ดีโทนี่เออกูมีกูมี กูเพิ่งได้จากไอ้นี่มาเลยได้ที่จากอ่าอ่าโรงไฟฟ้ามาพอดีเลยออมในกล่องอ่ะลองหาดู
พร้อมแล้วไหมมา
อือฮึอ่ะได้แล้วเหรอเอาเอาเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้ไหม ไหวปะล่ะ
ลองดูเอ้ย
พร้อม
ตรงนี้เหรอได้ไหม
สาม สอง
วางดิ มาแล้วไม่ใช่ว่าซอมบี้
ทำไมตาแดง
ก็หอดหอดบีคอนเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไง มันจะล่อซอมบี้มาแล้วซอมบี้อึดโคตรๆนะออม
อึดซื่อเลือดอ่าใช่ว่าอึดซื่อสู้เลือดอ่าชิบหายแล้วตัวไฟอ่ะ อุ้ย
ออมปิดไหมปิดไหม
มันปิดไม่ได้
ต้องรอพังอย่างเดียว
สุ
ต้องสู้เท่านั้น
เออออมออมออม
ตายเหรอ
ตายดิ
มาช่วยด้วย
I cannot ใจเย็นกูไม่สามารถ
คือถ้าไม่มีตัวไฟอ่ะได้อยู่เว้ย
แต่ยังไงซอมบี้อ่ะมันก็ต้องมากันหมดอยู่แล้วอ่ะประเด็น
อุ้ย ไม่ไม่เดี๋ยวเขาล่อให้ไม่ค่อยๆยิงตัว ธรรมดาก่อนนะ อุ้ย
กระสุนจะหมดเอาออมกระสุนน่ะ
เฮ้ย ไม่ไงมาช่วยช่วยมาตีด้านหลังได้ป่ะทางนั้นอะ
กระสุนหมดแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึงกูเอา อ่ามีดอยู่ไหนวะ เอ้า ออม
พังเหรอ
พังตอนนี้เป็นซอมบี้ปกติง่อยๆแล้ว
ง่อยก็ยังโหดอยู่ดิ
มันเยอะฮะ
มันเยอะนะ
โอ้ตาย แป๊บนึงออมขออนุญาต
เอ้ยเออ
เรียบร้อย
เขาโดนตัวนอนค่ะ
กระสุนหมดไม่พอ ออมต้องรอให้กระสุนมันนี่ก่อน
อืม
เบื่อ
ยิงหมดแล้วนะ
อืม เดซซิ่งกูหายเวียบเกียบ
อะไรมีต้นพาอยู่แต่โอ้โหลำบากอะนะ
ลำบากดิ
ไม่ถ้าจะทำมันอาจจะต้องแบบมีของไอ้นี่ก่อนมั้ง
ใช่มีใช่มีของให้นี่ก่อนมีก็คือวางหอดเบคอนเมื่อพร้อมอ่ะ
แบบป้อมปราการนะ ไม่คือมันเขาตอนแรกเขานึกว่ามันต้องกดเปิดไงมันไม่ต้องกดว่าปุ๊บให้เลย
อันนี้กูก็เพิ่งรู้เหมือนกันหรือว่ากูจำไม่ได้วะเพราะว่ากูเคยวางหอดอยู่แต่เมื่อนานมาแล้วอ่ะ
เล่นดีโทเตอร์ก็ไปแล้วด้วย
สวย
ไปพอเดี๋ยวนี้
<laughs> แม่งเอ่ยแต่ไม่เป็นไรเพราะว่า detonator ก็หาแถวๆอ่า
มีเต็มไปหมดเลยปะค่ายทหารอะ
ค่ายทหารใช่หรือไม่ก็โรงไฟฟ้าแต่ตอนนี้โรงไฟฟ้าน่าจะไปไม่ได้อีกนานเพราะว่าฟิลเตอร์ไม่มีแล้วแม่งเอ่ย